ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ เป็นผู้แทนคณะเจ้าภาพจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรนงนุช ภูลสวรรค์ จุดเทียนหน้าตู้พระธรรม กัลยาณมิตรอรณี เลิศเกรียงไกลยิ่ง จุดเทียนบูชาพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และกัลยาณมิตรสุนันท์ เยสุวรรณ จุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้ามหาบังสุกุลหน้ารูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ และทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าคณะสงฆ์ โดยมีประธานบุญพิธีสี่คณะ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหาร มีประธานบุญพิธีสามคณะ โดยมีกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจัตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ซึ่งการที่ทุกท่านค่ะ ได้มาทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุง และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญ News ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนา ทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ